สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับวันนี้ผมก็จะพาทุกๆคนนะครับมาช่วยกันทำปุ๋ยแห้งชนิดก้อนนะครับซึ่งเป็นปุ๋ยที่ค่อนข้างที่มีประโยชน์นะครับสำหรับต้นไม้ที่เราปลูกบริเวณบ้านแล้วก็ ช่วยปรับสภาพน้ำนะครับสำหรับใครที่เลี้ยงปลานะครับหรือว่าปลูกพืชน้ำตัวนี้ก็จะช่วยปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่างภายในน้ำได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าวิธีการทำและวัตถุดิบมีอะไรบ้างนะครับตามผมมาเลยครับ อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีทีมงานผมทำการคลุกเคล้า ส่วนผสมไปเรียบร้อยแล้วสำหรับ ในกระบะเนี้ยนะครับส่วนผสมมันจะมีดินนะครับ ดินที่เราเอามาจากในป่านะเป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ ไม่มีการใช้สารเคมีหรือว่าไม่มีการเผาป่าเพราะฉะนั้นนะครับดินที่เราเอามาทำเป็นปุ๋ยก้อน ปุ๋ยแห้งชนิดก้อนเนี่ยก็จะมีความอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็มีจุลินทรีย์ค่อนข้างที่เยอะ สำหรับตัวที่สองเนี่ยก็จะเป็นลำละเอียดนะ ลำละเอียดเนี่ยก็จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ นะครับแล้วก็ตัวที่สามก็จะเป็นปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยหมัก นะครับก็จะมีสามตัวเราก็จะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนแล้วก็ เดี๋ยวก็จะเติมน้ำหมักชีวภาพที่เราใส่ไว้ในบัวรดน้ำนะลดราดลงไปในกองปุ๋ยนี้เพื่อให้เกิดความชื้น สำหรับความชื้นที่เราจะปั้นเป็นก้อนได้เนี่ยก็ ขอให้มีความชื้นประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่แฉะจนเกินไปหรือว่าไม่แห้งจนเกินไป ตอนนี้ผมก็ได้ทำการคลุกไปคลุกมากลับไปกลับมาก็มาสักสี่ห้ารอบแล้วโอเคแล้วมั้ง นะพี่เล็กโอเค อ่าทีนี้เราก็จะเติมน้ำ น้ำหมักชีวภาพลงไปนะ ค่อยๆเติมนะครับไม่ต้องใส่ทีเดียวหมด อ่าพอครับพอแล้วก็คลุกเคล้าต่อครับ ส่วนส่วนด้านนี้ก็ จะเป็นก้อนปุ๋ยหมักแห้งที่เราทำเอาไว้ นะทำเอาไว้เมื่อชุดที่แล้วนะครับ เดี๋ยวรอประมาณสัก เจ็ดถึงสิบ วันเนี่ยก็จะมี เชื้อราสีขาวขึ้นค่อนข้างที่เยอะมาก หลังจากนั้นเราก็ไปใส่ต้นไม้ได้นะครับแล้วก็เอาไปใส่ในน้ำเพื่อปรับสภาพได้ ครับ ก็ ใครที่ปลูก นะครับพืชไร่พืชสวนหรือไม้กระถางเนี่ยก็ใส่ได้หมดนะครับ มันจะค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาในช่วงที่เราลดน้ำ น้ำหมักที่เราลดราดลงไปก็เป็นน้ำหมักรสจืดนะครับ น้ำหมักรสจืดก็เพื่อนๆก็ลองไปไปดูข้อมูลเอานะหรือว่า ลองไปทำได้นะครับสำหรับน้ำหมักรสจืดที่ผมใช้ในวันนี้ก็คือน้ำหมักที่เราหมักจากกล้วยนะครับจากกล้วยต้นกล้วยนี่เอง น้ำหมักรสจืดเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยปรับสภาพของพื้นดินนะครับพื้นดินที่เป็นกรดเป็นด่างหรือว่า พื้นดินที่มีความแข็งกระด้างนะครับก็จะช่วยทำให้พื้นดินมีความร่วนซุย นะ สำหรับวิธีการเอาไปใส่โคนต้นไม้เนี่ยก็ ใส่ห่างจากโคนเนี่ยประมาณสักสามสิบเซนหรือห้าสิบเซนนะครับให้อยู่บริเวณทรงพุ่ม ไม่ต้องใส่ให้มันชิดโคนมากนะครับเพราะว่า รากต้นไม้เนี่ยก็จะหากินอยู่บริเวณ ปลายทรงพุ่มนะครับ น่าจะได้แล้ว ทีนี้ความชื้นนะครับผมจะทดลองให้ดูก็คือเรากำนะ <clears throat> กำแล้วแบนะครับจะไม่มีการแตกลายงานี่ถือว่าความชื้นได้แล้วประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย พอเราปั้นเป็นก้อนแล้วนะครับ พอปั้นเป็นก้อนแล้วนี่มันก็จะ อยู่ตัวแล้วไม่มีการแตกไม่มีการ ไม่มีการแตกลายงาหรือว่า เอ่อป่นนะครับ ความชื้นก็สามารถที่จะปั้นเป็นก้อนได้ก็ถือว่าโอเคแล้วได้แล้ว พอ สำหรับก้อนที่เราจะปั้นเนี่ยก็ อยู่ประมาณขนาดนี้นะครับ ไม่ต้องใหญ่มากเกินไปพอดีพอดี โอเคนี่ครับได้แล้ว ปั้นเสร็จแล้วก็เรียงไว้อย่างนี้นะครับทุกๆคน เอ่อ การเรียงเอาไว้นะครับก็เอาไว้ในที่ร่ม ไม่ต้องไปตั้งไว้กลางแดดหรือว่ากลางแจ้งที่มีแสงแดดนะครับ ครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พาทุกๆคนนะครับมาดูวิธีการทำปุ๋ยหมักแห้งชนิดก้อนนะครับถ้าเกิดว่าข้อมูลผมเนี่ยขาดตกบกพร่องประการใดก็ขออภัยทุกๆคนด้วยนะครับแล้วก็ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีประโยชน์กับ ทุกๆคนนะครับหรือใครเข้ามาดูที่ช่องผมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดแชร์กดไลค์ให้กับช่องรถ Family ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ